เห็นปะจะเอามีดเดี๋ยวเคลียร์เด้อนี่ข่อยพอแล้วนี่ ใช่ล่ะ นี่ โอ้ยดู อืม อืม นี่ดอกหนึ่ง พี่ อู้บังแกแล้ว
ก็บ่เห็น
พี่ นี่อันนี้อันนี้ดอกน้อยมันนี่ นี่ เห็ดตาโล่ น่ะเด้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 
เนี่ย
เด้เออเห็นนะ อุ้ยตัวนั้นขึ้นล่าแล้ว นี่ตัวนี้ดอกหนึ่งอู้พี่เด้ห้อย คนยางเหยียบค่ะแม่นนี่ พี่แม่นหมดเลย เด้อเห็ดตาโล่ วันนี้ข่อยมาอีกแล้วมาพอเห็ดตาโล่เอาอันนี้มันออกหน่อยเอาหากมันออกนำ
โอ้
เฮ้ยอู้จะบังดอกนี่ ป๊าดที่โท อู้พี่พี่เป็นก้อนกะโหลกเคเลอยู่
นี่บ่ตัวนั้น
เจ้าปาดออกแน่หน่อยอะ ปาดปาดปาดเอาหากมันออกน้ำ
โอ้ยจังไปปาดหากออกเคยปาดใบทีเนาะ
ฮะ
เคยปาดใบทีเอาให้ปลวด
แม่นบ่
เดี๋ยวคาดหา
พ่อวานเห็นคือเห็นห้อยคนเคลียเต็มอยู่นึกว่าเขาเคลียเห็ดปวกบ่แม่น ข้านหาเอาโลด ดอกหนึ่ง คอยเปิดน้ำใบใหม่เอาพี่พี่พี่ไอ้น้อยน้อยน้อยอยู่พี่
อืม
พี่ ดอกกำลังสีบานทำนี่ ถ้าดอกบานแล้วมันจะเป็นใสๆเนาะนี่ตัวนี้ดอกน้อยอัน พี่เต็มเลย ตัวนี้ขึ้นล่าแล้ว โอ้ยห้อยข่อยยางเหยียบ เรื่องนี้ อืมอย่าเกิดห่างๆ ไป พี่ อืม ก็ย้อนว่าเป็นหยังคือมึงนี่คือห้อยคนเคลียร์หลายแท้เนาะ นี่ตัวนี้บานแล้ว มาบานขึ้นกับปัน ต้นไม้โอ้ยบานจนว่าเละมาแล้วเบิ่งแหน่ จื้อ เห็นนะ ดอกแก่มันได้ดอกเดียว เบิ่งดอกนี้ฮือ ดึงดึงคือเยลลี่เลย ใส่
ดอกงามเลยไหม
ไหนดอกใด โอ้เนี่ย ตัวนี้นะเถาแล้ว อืมพี่ พุ่นจะเบิ่งรถ ถ้าเก็บเห็ดตาโล ถ้าบ่ได้ลักษณะนี้บ่ได้ดอกปวดแอวต้องเคลียร์หาแบบนี้ พี่หมองพี่คนเคลียร์เห็นบ่ ห้อยเคลียร์จนมามุนอีเล่ พุ่น ไต่ไต่ใบไม้ คือเจ้าคือสิหาบเอาแล้วเนาะ ดอกน้อย นี่กำลังจะเกิดดอกน้อย พี่เห็นนะ อืม อืม นี่ก็ดอกน้อยอยู่ได้นี่น้อย ติดไว้ก็เนาะ พี่ เต็มเลย ป้าดเห็ดเพิงเห็ดเพิงยังไงน้อย
เก็บไว้
โอ้เห็ดเพิงอีหยังนี่ ข้านหาเห็ดตาโล ข้านไปข้านมาพ่อเห็ดเพิงอันนั้นอีหยังอ่ะ เห็ดดิน อุ้ยหลุดมือกันล่ะ เห็ดเพิงหวานได้นี่ จะเป็นไงหน่อย ข้านไปข้านข้านไปข้านมามาจะเอกับเห็ดเพิง พี่ โอ้หลายอยู่ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ดอกดอกยังไม่ทันได้บาน ถ้าดอกบานมันแตกออกแบบ ที่เคยเห็นนั่นแหละค่ะแตกออกบานเต็มเลยอันนี้ดอกตูม ดอกตูมกำลังแสบซ้ำนี่ มือหานิ้วนี่เรายุ้มยุ้มรด เห็ดแห้งก็บ่ได้ได้ถือดอกนะแตกมุนหมด พี่ ดอกน้อยมันก็เต็มอยู่ พี่ ดอกมันกำลังแตกมันกำลังสิบาน ล้างออกก็ได้คือเก่าเด้ค่ะบ่มันบ่ล้างยากปานใดเด้ มันล้างง่ายอยู่เห็นว่าเกียกขี้ดินล้อมอ้อมจังซี่ก็ได้ ล้างง่ายอยู่น่ะเห็นนะ อืม นี่ล่ะเวลาเกิดฝังขี้ดินอยู่จังซี่ล่ะนี่ ถ้าบ่สังเกตดีๆก็ย่างกายเด้ ข่อยก็น้อยย่างกายสองรอบสามรอบแล้วเด้ ว่าอยู่มังนี่มันแม่นอีหยังอันคนคือเคลียร์คักเคลียร์แน่แท้นี่อันนี้ดอกน้อย เคลียร์เห็ดปวกบ่ อืมดอกน้อยดอกน้อยบ่เอาดอก แต่ว่าเอาก็กินได้คือเก่าแต่บ่เอา คนเคลียร์เห็ดปวกบ่ซั่นเด้เว้ากับไอ้น้อยเนาะ ปัญญางมาล่ะเห็นตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ <laughs> ก็จะว่าตาเหลี่ยมเมาๆเนาะอันนี้มันแสงมันนั่นถือกับแดดนะมันเหลี่ยมๆนะโอ้เห็ดตาโลตัวนี้ซั่นดอก นี่ <laughs> ที่ค่อยว่าตาเหลี่ยมเมาๆแม่นอิหยังนี่นี่ โอ้ยเห็นตาเหลี่ยมแมบๆอยู่ มา โอ้หลายเติบอยู่ตัวละนี่ พี่ พี่ดอกนึง พี่ไอ้น้อยอืมมาเกิดอยู่ในหลุมนี่ นิ่มๆ เดี๋ยวล่ะ มันสิออกนิ่มๆนี่ นิ่มๆ เห็ดอันนี้มันมาเกิดอยู่ในหลุมอีหลีเนาะ